จาคทานในคราวนี้คราวนี้เพราะฉะนั้นหลวงตาจึงได้อุตส่าห์พยายามทำบุญกุศลโดยยกโยมแม่ขึ้นเป็นต้นเหตุว่า ทำบุญอุทิศ วันตายถึงโยมแม่ในวันนี้วันที่30นะ นี่ว่าเป็นวันโยมแม่ตายเอาอันนี้เป็นต้นเหตุในบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่มีทั่วโลกมากที่กว่าโยมแม่เป็นไหนๆนั่นแหละที่นี่เรายกอันนั้นขึ้นมา ด้วยเพียงอาศัยโยมแม่เป็นต้นเหตุเท่านั้นกรุณาพี่น้องหลายทราบเอาไว้ธรรมะของพระเจ้าไม่มีสอง พูดอย่างไรเป็นอย่างนั้นหูหนวกตาบอดไม่มีความหมายคนตาดีเพียงคนเดียวเห็นหมด คนตาบอดเต็มศาลาไม่มีใครเห็นเข้าใจไหมพวกเรานี่พวกตาบอดเต็มศาลาไม่มีใครเห็นประเภทที่มีอยู่เหมือนเราทั้งหลายเนี่ยมีอยู่เหมือนกันส่วนหยาบส่วนละเอียดละเอียดสุดพระพุทธเจ้าเล็งเห็นหมด ไม่ลบล้างว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มี ยอมรับด้วยกันพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ไม่มีพระองค์ใดที่จะคัดค้านต้านทานกันว่าพระพุทธเจ้าองค์นี้สอนผิดไป องค์นั้นสอนถูกไม่มีคัดค้านกันเลยเพราะท่านทรงรู้เรื่องเห็นด้วยกันแบบเดียวกันสอนจึงสอนแบบเดียวกันนี่พวกเปรตพวกผีมีมาดั้งเดิมอาศัยซึ่ง ผู้มีบุญทั้งหลายทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พ้นไปพ้นบางรายถึงไปสวรรค์เลยก็มีเยอะนะที่เราแผ่ส่วนกุศลที่เบาบางบ้างไปสวรรค์ได้เลยพวกที่ต่ำกว่านั้นก็เลื่อนชั้นขึ้นมาเลื่อนชั้นขึ้นมาเพราะอำนาจแห่งกุศลที่เราทำบุญอุทิศให้นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะที่พาพี่น้องทำนี่เอานำธรรมพระพุทธเจ้า มาสอนติโลกุตกนสูตรท่านแสดงไว้เรียบร้อย บรรดาเปรตทั้งหลายที่มารับส่วนบุญส่วนกุศลเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งมีญาติ พวกที่มีญาติได้รับส่วนกุศลถึงญาติแล้วก็อนุโมทนาสาธุการในบรรดาญาติทั้งหลายเรียบร้อยแล้วก็เลื่อนชั้นเลื่อนภูมิบางรายขึ้นสวรรค์ไปด้วยความรื่นเริงบันเทิง ญาติ อีกพวกหนึ่งไม่มีญาติมาด้วยความโศกเศร้าเหงาหงอยมาหวังพึ่งมาพึ่งอะไรพึ่งอะไรเกาะไม่ติดเกาะไม่ติดเพราะไม่มีญาติวงที่จะอุทิศส่วนกุศลให้ไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจยังด่าทอพวก ทั้งหลายที่เป็นญาติญาติใจจืดใจดำญาติไม่มีศีลมีธรรมทั้งญาติทั้งหลายเขามีศีลมีธรรมเขาแผ่ส่วนกุศลญาติของเราไปไหนหมด ทุกคนทุกคนทุกสัตว์มีญาติด้วยกันทำไมเราญาติเราจึงไม่มีเรามาด้วยความหวังพึ่งแท้ๆพึ่งญาติญาติไม่มีรายใดเลยที่จะมาแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เรากลับไปด้วยความโศกเศร้าเหงาหงอยแล้วด่าทอแช่งพวก ญาติที่ใจดำน้ำขุ่นอีกด้วยนะนี่ในติโลกุตกนสูตรมีเอามายืนยันได้เลยนี่ละญาณของพระพุทธเจ้าทรงอย่างทราบเห็นบทเอาความจริงนี้มาสอนพวกเราทั้งหลาย เราเป็นลูกศิษย์ตถาคตขอให้ฟังเสียงพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พูดเป็นเสียงเดียวกันบทเพราะความรู้แบบเดียวกันไม่มีใครจะลบล้างได้คือพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นี่เป็นศาสนาแบบฉบับมาดั้งเดิมตั้งแต่กรรมไหนการใดแล้วต่อไปนี้ก็จะมีพระพุทธเจ้าต่อไปอีกเป็นแบบเป็นฉบับมาด้วยพยานอย่างทราบอย่างทราบ ไม่ได้มาจับมานี่ให้เป็นองค์นี้ให้เป็นเจ้าของศาสนาองค์นี้ให้เป็นศาสดาองค์นี้ให้เป็นศาสดาองค์นั้นองค์นี้เป็นเจ้าของศาสนานี่ทั้งที่กิเลสเต็มหัวใจไม่มีในพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นผู้สิ้นกิเลสแล้วโดยสิ้นเชิงมาสั่งสอนสัตว์โลกได้โลกวิถูรู้แจ้งและเห็นจริงโลกทุกสัตว์ทุกส่วนอโลกุตปาสว่างจ้าอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนโลกไม่เห็นโลกตาบอดก็ตามพระพุทธเจ้าตาดีเห็นหมดด้วยกันจึงไม่มีการค้านกันนั่นแหละพี่น้องเราจำไว้ เราเป็นลูกศิษย์โคตด้วยความตาบอดของเราให้ฟังเสียงท่านผู้ตาดีนะ ถ้าฟังเสียงผู้ตาดีเราจะมีเล็ดลอดพ้นเขตอันตรายไปได้นะถ้าตาบอดแล้วอวดดีโอเจ๋งแล้วลงเหวลงบ่อตกเหวตกบ่อไปไม่รู้ตัวนะ คนตาบอดนะมักขี้โม้ขี้คุยคนตาดีเขาไม่โม้ไม่คุยตรงไหนเป็นภัยเขาหลีกปั๊บหลีกปั๊บไปเลยพ้นภัยแต่คนตาบอดนี่เก่งแล้วมักจะหัวชนไม้ชนตอไปอย่างนั้นนะให้เราให้ฟังให้ดีเราเป็นคนตาบอดฟังเสียงพระพุทธเจ้า แล้วเราจะรอดพ้นภัยไปโดยลำดับลำดานี่คือ วันนี้เป็นวันที่เราแผ่ส่วนกุศลทุกๆคนที่ได้บริจาคมีสิทธิที่จะ อุทิศส่วนกุศลให้บรรดาญาติมิตรทั้งหลายตลอดสัตว์ทั้งหลายที่เขามาพึ่งพาอาศัยพวกเราผู้มีบุญได้สร้างไว้ในวันนี้แล้วเขาจะได้บุญกุศลไปอนุโมทนาสาธุการย้อนหลังมาหาพวกเรา เราก็จะมีความสุขความเจริญบุญกุศลที่เราทำนี้เราก็ได้พวกเปรตพวกผีก็ได้ ไม่ใช่ว่าทำแล้วอุทิศไปเปรตผีหมดพวกเรากระเป๋าแห้งกลับมาไม่มีอย่างนั้นไม่มีเราก็ได้แบ่งส่วนบุญกุศลที่เราได้แล้วนี้ออกช่วยสัตว์ทั้งหลายได้เหมือนกันหมดให้พากันจำหมดนะวันนี้ได้พาพี่น้องทั้งหลายบำเพ็ญมาเป็นประจำปีประจำปีเพราะเห็นความจำเป็นของสัตว์ลึกลับลึกลับนี่แหละตามทางของศาสดาที่ทรงสั่งสอนไว้แล้วด้วยความรู้แจ้งเห็นจริงจึงได้นำธรรมนั้นมาสั่งสอนแล้วมาพาพี่น้องทั้งหลายดำเนินตามเพื่อสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นที่หวังพึ่งผู้อื่นอยู่เขาจะได้พึ่งตามกำลังความสามารถของเขาของเราบุญเขาบุญเรารับกันมากน้อยเพียงไรรับกันไปเอากันไปเอากันไปให้พากันจำมันนะ <coughs> วันนี้เป็นโอกาสอันดีพี่น้องทั้งหลายตั้งแต่ตื่นนอนนะจิตใจพัวพันอยู่กับการกุศลผลบุญตลอดเวลาทุกหัวใจ นี่เรียกวันนี้เรียกว่าเราสร้างบุญสร้างกุศลเข้าสู่หัวใจนอกจากนั้นมีแต่เรื่องก่อโกยกิเลสความโลภความโกรธราคะตัณหาความดีดความดิ้นขนเข้ามาสู่หัวใจเป็นไฟเผาไหม้อยู่ทั่วทุกหัวใจตลอดเวลามาวันนี้เราได้บำเพ็ญ กองการกุศลตั้งอย่างน้อยตั้งแต่ตื่นนอนมาแล้วเริ่มตั้งแต่งานนี้แหละกองการกุศลจะพัวพันกับจิตใจเราตลอดมาจะทำมานั่นจะสร้างอันนี้เรื่อยมานี่เป็นจิตกุศลทั้งนั้นนะนี่เกี่ยวข้องกับจิตใจของเรามาจนกระทั่งวันนี้เป็นวันวาระสุดท้ายของเราที่กำลังฟังเทศอยู่เวลานี้เราได้สร้างบุญสร้างกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มความสามารถของเราแล้วท่านทั้งหลายก็จะได้บุญได้กุศลผลบุญเต็มหัวใจกลับไปบ้านไปเรือนพวกเปรตพวกผีทั้งหลายที่ได้มาอาศัยพวกเราก็จะได้รับความ สุขความเจริญจากกุศลที่พี่น้องทั้งหลายบริจาคให้นี่แล้วเลื่อนชั้นเลื่อนภูมิบางรายไปสวรรค์ได้เลยนะ นี่แหละไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลในท่านสอนไว้เป็นขั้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 น พวกเปรตพวกผีที่ มีกรรมหนักก็เลื่อนขึ้นมาเลื่อนขึ้นมาจากผลบุญของญาติผู้ที่คอยเบาบางก็เลื่อนขึ้นผู้เบาก็ได้ขึ้นสวรรค์ไปเลยมีเยอะเนี่ยท่านแสดงไว้เรียบร้อยแล้วนี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้านะให้ท่านทั้งหลายนำไปปฏิบัติ แล้วให้พึ่งตัวเองก่อนที่ตายนี่อย่าไปหวังพึ่งตั้งแต่เวลาตายแล้วญาติจะทำบุญอุทิศกุศลให้แล้วนอนหลับคอกมาได้นะเวลามีชีวิตอยู่ให้ขวนขวายเต็มกำลังความสามารถตายแล้วสุดวิสัยญาติจะช่วยเหลือได้มากน้อยเพียงไรก็เป็นเรื่องของญาติส่วนเราที่ช่วยตัวเองในเวลามีชีวิตอยู่ให้รีบช่วยเสียตั้งแต่บัดนี้ตายแล้วจึงนิมนต์พระมากุศลธรรมาอกุศลธรรมากล้วยหอมอยู่ไหนนากล้วยไข่ไหนนาไม่ได้นะหลวงตาบัวนี่ไม่ไปถ้าใครมานิมนต์วันนี้นิมนต์ไปกุศลธรรมาคนนั้นตายนี่ตายเราจะถามนี่ซะก่อนว่ามีกล้วยหอมไหมมีกล้วยไข่ไหมเราจะว่าถ้าไม่มีหลวงตาไม่ไปจะว่างั้น พวกนี้เวลามันมีชีวิตอยู่มันไม่สนใจกับวัดกับวากับศาสนาสนใจแต่ สุรายาเมาสูบฝิ่นจริงกัญชานาลีอะไรไปอย่างนั้นนะเวลาตายแล้วมันจะมานิมนต์เราไปกุศลเราไม่ไปอย่างมากเราเห็นกล้วยหอมกล้วยไข่เท่านั้นเราจะไปเพื่อกล้วยหอมกล้วยไข่นอกนั้นเราไม่ไปเข้าใจหรือ ถ้าได้ยินอย่างนี้ให้ระวังนะเวลาตายแล้วมานิมนต์หลวงตาบัวแล้วจะมากล้วยหอมกล้วยไข่มาอวดหลวงตาบัวก็ไม่เอาอีกเหมือนกันเข้าใจไหมสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้คือจะยกคนให้พ้นจากทุกข์นั่นเวลานี้กำลังสอนอยู่ให้ยึดไว้ตั้งแต่บัดนี้ต่อไปอันนี้มีคุณค่ามากยิ่งกว่ากล้วยหอมกล้วยไข่ที่จะมาแลกหลอกหลวงตาบัวหลวงตาบัวไม่ไปนะว่าเฉยๆถามหากล้วยหอมกล้วยไข่ไม่เอา ไม่ได้มีอะไรยิ่งเลิศยิ่งกว่าหัวใจคนนะเวลานี้เราสอนหัวใจคนให้รู้ศีลรู้ธรรม ใครเป็นผู้มีศีลมีธรรมแล้วโลกนี้จะค่อยสงบร่มเย็นตั้งแต่ ครอบครัวผัวเมียไปจะมีความสงบร่มเย็นต่างคนต่างมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อกัน ไว้ใจกันได้ไปที่ไหนไว้ใจกันได้นี่แหละความอบอุ่นเงินล้านเงิน กี่ล้านก็ตามสู้ไม่ได้สู้ศีลธรรมที่ครอบครองแต่ละคนละคนให้มีความซื่อสัตย์สุจริตตายใจกันได้นี้ไม่ได้อันนี้มีคุณค่ามากยิ่งกว่าเงินล้านไปไหนๆนะให้ท่านทั้งหลายสงวนศีลธรรมอันนี้ไว้เป็นความอบอุ่นแก่พี่น้องหลายยิ่งกว่าเงินล้านไปไหนๆนะเงินล้านมีเท่าไรเอาไปเผาตัวเองก็ได้ถ้าจิตใจของเรามีทางเป็นไปในทางผิดเสียเงินล้านมาเป็นฟืนไฟเผาไหม้เราก็ได้ส่วนบุญส่วนกุศลที่เรานำมาปฏิบัติเรามีเงินเท่าไรก็ตามเราแบ่งสรรปันส่วนอันนี้สำหรับครอบครัวเย่าเรือนที่เลี้ยงดู ธาตุขันธ์ของเราต่อไปอันนี้เพื่อบุญกุศลเลี้ยงดูในจิตใจหนุนจิตใจของเราเวลาตายแล้วจะอาศัยพึ่งบุญกุศลนี้เท่านั้นนอกนั้นไม่มีที่พึ่งจะมีสมบัติเงินทองมากน้อยเท่าไหร่โมฆะเป็นโมฆะไปหมดพอลมหายใจขาดปุ๊บร่างกายหมด ความหมายทุกสิ่งทุกอย่างหมดความหมายแต่บุญและบาปไม่หมดนะติดอยู่กับใจเพราะฉะนั้นพยายามปัดบาปออกปัดบาปให้เชื่อพระพุทธเจ้านะให้มองดูหน้าพระพุทธเจ้าอย่ามองดูแต่หน้ากิเลสมันจะพาจมนะให้มองดูหน้าพระเจ้าท่านสอนว่ายังไงท่านฉุดลากออกจากความชั่วช้าลามกที่เป็นฟืนไฟให้เข้าสู่ความดีให้เป็นความสงบเย็นใจให้ยึดถึงจะยากลำบากอะไรให้ฝืนนะไม่ฝืนไม่ได้กิเลสลากลงแท้ๆกิเลสมีกำลังมากนะหัวใจของเราปุถุชนทั้งหลายนี้นั่นเมื่อได้บำเพ็ญกุศลไปบางมากเขาแล้วธรรมนี้จะเปิดกว้างเปิดกว้างแล้วกิเลสก็จะถอยหลังถอยหลังเราผ่านไปเรื่อยตลอดเหยียบหัวกิเลสไปเลยพ้นทุกข์ไปได้เพราะอำนาจแห่งบุญแห่งผลและความอุตสาห์พยายามของเราให้พากันจำทุกคนทุกคนนะ เราช่วยชาติบ้านเมืองเราช่วยทุกแบบทุกฉบับเต็มกำลังความสามารถของเราเรียกว่าเราภูมิใจในการช่วยชาติคราวนี้ ตั้งแต่เกิดมาแล้วก็ไม่เคยคิดเคยฆ่าว่าจะมาช่วยชาติแม้แต่ช่วยตัวเองก็ล้มลุกคลุกคลานจะเป็นจะตายอยู่แล้วไม่ได้คิดว่าจะช่วยใครต่อใครเวลานั้นเราฟาดเบี่ยงกับกิเลสตัวเป็นข้าศึกต่อตัวของเราอย่างหนักหน่วงกันอยู่ไม่หยุดไม่ถอยแล้วก็กิเลสค่อยจางจางธรรมะค่อยเปิดขึ้นเปิดขึ้นธรรมะเปิดขึ้นมากขึ้นมากก็ฟาดกับกิเลสสุดท้ายฟาดกิเลสพังทลายไม่มีอะไรเหลือภายในจิตใจของเราเลยเอาฟังพี่น้องทั้งหลายจะฟังให้ฟัง เราเปิดด้วยความสัตย์ความจริงในหัวใจของเราที่มีมากน้อยเปิดให้พี่น้องหลายฟังในสมเจตนาที่มาบุ่งมาหาบุญหากุศลในหลวงตาบัวไม่ใช่เป็นคนหลอกโลกไม่ใช่เป็นคนโกหกโลกเรานำพี่น้องทั้งหลายมาไม่มีข้อโกหกแม้แต่นิดนิดหนึ่งเรานำมาด้วยความอบอุ่นสมบัติเงินทองของไหลเข้าคลังหลวงของเราหมดทุกบาททุกสตางค์หลวงตาบัวไม่เคยแตะนะทองคำ 100% เข้าคลังหลวงเท่านั้นดอลลาร์ก็เข้าคลังหลวง10 ล้านกว่านอกนั้นแยกมาเป็นเงินช่วยเงินไทยเพื่อช่วยชาติบ้านเมืองของเราด้วยการสร้างตึก ต่างๆในโรงพยาบาลโรงร่ำโรงเรียนสถานสงเคราะห์ที่ราชการเงินไทยนี้ไหลออกไปหมดทั่วประเทศไทยเป็นเงินสมบัติเงินทองที่หวงแหนของบรรดาพี่น้องทั้งหลายทุกคนนะดึงออกมาจากความหวงแหน มาช่วยชาติบ้านเมืองเวลานี้รู้สึกอุ่นหนาฝาคั่งขึ้นไปเลยไปที่ไหนมองที่ไหนเห็นแต่ตึกเห็นแต่ตึกตามโรงพยาบาลต่างๆตามโรงร่ำโรงเรียนตามถนนหนทางไปมองไปเห็นหมดล้วนแล้วตั้งแต่สมบัติเงินทองพี่น้องทั้งหลายบริจาคทั้งนั้นนะหลวงตาบัวไม่มีเงินสักบาทเดียวแล้วแต่อาศัยพี่น้องทั้งหลายแล้วก็ทำงานแทนท่านทั้งหลายให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจและด้วยความเมตตาสุดส่วนเราจึงไม่มีอะไรติดตัวของเราว่าเป็นความไม่บริสุทธิ์ในหัวใจเราแม้เม็ดหินเม็ดทรายไม่ปรากฏเลยเราช่วยชาติช่วยขนาดนั้นชี้นิ้วได้เลยเอาใครจะเอาใครมาแข่งก็มาแข่งกับหลวงตาบัวนี่ช่วยชาติหนึ่งช่วยด้วยใจที่บริสุทธิ์สุดส่วนพอทุกอย่างแล้วสองด้วยความเมตตาครอบโลกธาตุแล้วเราจะเอาความทุจริต มืดดำมาจากไหนมาทำลายพี่น้องหัวใจพี่น้องทั้งหลายที่บริจาคมาด้วยความบริสุทธิ์ใจทำลายไม่ลง เราบริจาคหมดแบมือตลอดเวลาอย่างที่บริจาคทั้งหลายมาเหล่านี้จะไม่ไปไหนนั่นนี่นะออกทั่วถึงกันหมดไม่มีที่จะมาเข้ากระเป๋าเราเราไม่มี เนี่ยแล้วอุตส่าห์พยายามเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพื่อพี่น้องทั้งหลายช่วยเต็มเหนี่ยวเราพอทุกอย่างแล้ว นี่ละการบำเพ็ญธรรมถึงขั้นพอหมดในหัวใจนี้ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วตั้งแต่วันกิเลสที่มันต้องการนั่นต้องการนี้อยากได้นั่นอยากนี้พังลงหมดความอยากพังลงความทุกข์พังลงไปตามๆกันเหลือแต่ความพอพอเป็นบรมสุขคือจิตที่บริสุทธิ์เป็นธรรมชาติแล้วพอ นี่ช่วยโลกด้วยความพอเราไม่ได้ช่วยด้วยความหยิดหิวโรยแดงอะไรนะเราช่วยด้วยความพอแล้วเรายกนิ้วได้เลยหรือจะหาใครมาแข่งก็เอามา การช่วยโลกได้คราวนี้เราไม่มีแม้เม็ดหินเม็ดทรายที่จะมัวหมองต่อพี่น้องหลายด้วยความทุจริตที่นำสมบัติพี่น้องหลายมาบริจาคนั่นนะมาเป็นของตนแม้เม็ดหินทรายเราไม่มีกันถึงขนาดนั้นละเราบริสุทธิ์ถึงขนาดนั้นทุกอย่างไม่ว่าทองคำดอลลาร์เงินสดทุกอย่างแบบเดียวกันหมด เราช่วยด้วยเต็มกำลังความสามารถในชาตินี้เราก็ไม่เคยคิดว่าจะได้ช่วยพี่น้องทั้งหลายเบื้องต้นก็ฟัดตัวเองกับกิเลสซะก่อนเอาอยู่บนป่าในป่าในเขาคนเดียวเหมือนกับผ้าขี้ริ้วห่อมูดห่อคูดนั่นแหละผ้าขี้ริ้วก็เอาทองเอาผ้าขี้ริ้วก็คือเอาผ้าย้อมฝาดคือผ้าแก่นขนุนมาห่อมูดห่อคูดคือเรามีแต่ขี้โลภขี้โกรธขี้หลงเต็มตัวเรียกว่ามูดว่าคูดห่อไว้อย่างนั้นละค่อยชำระออกชำระออกค่อยจางไปจางไปจิตใจค่อยสว่างสว่างขึ้นมา ฟาดกับกิเลสไม่หยุดไม่ถอย สุดท้ายใจก็จ้าขึ้นมาเลยนี่เวลาใจจ้าขึ้นมาแล้วเราจึงได้มองเห็นโลกที่เราเคยผ่านมาตายกองกันมานี้กี่กัปกี่กัลป์ไม่ว่าท่านว่าเราปฏิเสธไม่ได้นะตายกองกันมาเท่าไรนับภพนับชาติตัวเองไม่ได้ นี่มากเลยเราก็เป็นแบบเดียวกันกับโลกทั้งหลายเวลามันจ้าขึ้นมามันเห็นหมดจะว่าไงจนเกิดความน้อยอกน้อยใจที่จะสั่งสอนโลกต่อไปสั่งสอนยังไงก็เราบึกบืนมาแทบเป็นแทบตายถึงได้มารู้ขนาดนี้แล้วใครจะอุตส่าห์พยายามให้รู้ได้เห็นได้อย่างนี้แล้วอยู่ไปกินไปวันหนึ่งพอถึงวันตายเท่านั้นพอนี่ มันเกิดความปรารถนาน้อยหรือความมัก เรียกว่าความขวนขวายน้อยขึ้นมาไม่อยากสอนใครเลย เพียงเราคนเดียวนี่ก็แทบเป็นตายผ่านขึ้นมาแล้วแล้วใครจะมารู้อย่างนี้ได้เห็นได้แล้วอยู่ไปกินไปพอถึงวันตายเท่านั้นพอนั่นนะ แล้วทำมาถึงก็ผุดขึ้นมาอย่างแรงทีเดียว นี่เตือนกันนะที่จะได้มานำพี่น้องทั้งหลายนี่คือธรรมประเภทนี้เองเตือนขึ้นมา ก็เมื่อว่าโลกอันนี้มีแต่โลกมืดโลกบอดไม่หมดมีใครไม่มีใครรู้ได้เห็นได้ว่ารู้แล้วแต่เราคนเดียวเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกันกับโลกหรือเราเป็นเทวดามาจากไหน เราทำไมถึงรู้ได้โลกทำไมถึงรู้ไม่ได้เขาเป็นมนุษย์ด้วยกันรู้ได้เพราะเหตุใดนี่ละคำว่าเพราะเหตุใดนี่เองมันสายทางมันยั่งมาตั้งแต่สร้างคุณงามความดีตั้งต้นเริ่มเป็นรากเป็นฐานมาเป็นทางเดินเข้ามาเข้ามาเข้ามาจนถึงจุดนี้ด้วยอำนาจบารมีของเราที่จะสร้างมาเนี่ยรู้ได้เพราะเหตุนี้นั่นเข้าใจไหมล่ะนี่ลูกเขาก็สร้างคุณงามความดีอย่างนี้นั่งเต็มศาลานี้มีแต่คนสร้างคุณงามความดีก็เป็นผู้สร้างสะพานเพื่อตัวเองไว้โดยลำดับเหมือนกันเรารู้ได้เขาทำไมจะรู้ได้คนนั้นเดินมาคนนี้เดินมาเดินมาอยู่สอยถึงได้เหมือนกัน นี่รู้ได้เพราะเหตุใดยอมทันทีเลยอ๋อรู้ได้ที่แรกว่าจะไม่สั่งสอนใครเลยนะจะอยู่คนเดียวเขาก็ตายไปนานแล้วนะถ้าธรรมดานะตายไปนานแล้ว แต่นี่พออันนี้มากระตุกนั่น ว่าโลกรู้ไม่ได้เรารู้ได้คนเดียวเราเป็นเทวบุตรเทวดามาจากไหนเราถึงรู้ได้ทั้งที่มนุษย์เขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกันทำไมเราก็เป็นมนุษย์ทำไมรู้ไม่ได้ ทำไมรู้ได้แต่คนเดียวรู้ได้เพราะเหตุใดนี่เพราะสายทางบารมี ที่สร้างมามากน้อยนี่ลบไม่สูญนะบารมีเนี่ยจะเกิดในภพใดภพใดก็ตามความดีงามนี้จะลบไม่สูญได้ติดอยู่ในหัวใจหัวใจทีนี้ก็สั่งสมมานี่ขึ้นมาพอดีมากเข้ามากเข้าชำระความชั่วช้าละมกออกที่เด่นขึ้นเด่นขึ้นสุดท้ายกับรู้ได้เพราะเหตุนี้นั่นเห็นไหมล่ะเมื่อสายทางคือบารมีของเราสร้างมาโดยลำดับมันก็มารู้ได้เพราะเหตุนี้อ๋อรู้ได้ยอมรับเลยนะอ๋อรู้ได้ไม่มากก็ได้ละที่นี่เพราะมันมีสายทางมา ผู้ที่จะ มาหลุดพ้นแต่ละลายมีสายทางมาเท่านั้นสร้างบารมีมาโดยนะผู้ยังไม่หลุดพ้นก็กำลังก้าวมาก้าวมาเพื่อความหลุดพ้นอ๋อรู้ได้ยอมรับ นี่เราที่ได้สั่งสอนโลกมาเรื่อยๆต่อจากนั้นมาก็ก้าวมาสู่ เรื่องช่วยชาติบ้านเมืองจนกระทั่งบัดนี้เราไม่เคยคิดนะว่าเราจะช่วยชาติบ้านเมืองมันนักเป็นขึ้นภายในจิตใจของเรา ด้วยบุพเพนิวาสชาติปางก่อนเราเคยสั่งสมคุณงามความดีมาด้วยกันเคยเป็นญาติเป็นเมื่อเป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นมิตรเป็นสหายเป็นพี่เป็นน้องเป็นเจ้าเป็นนายเป็นบริษัทบริวารเป็นครูเป็นอาจารย์มันเกี่ยวโยงกันมาด้วยบุพเพนิวาสชาติปางก่อนพอพูดกันปั๊บมันก็ลงกันเลยแล้วลงกันก็เดินตามกันไปเลยนี่เราทำชาติบ้านเมืองของเราให้เจริญรุ่งเรืองแน่นหนามั่นคงขึ้นลำดับถ้าไม่มีสายวาสนาบารมีบุพเพนิวาสชาติปางก่อนมาเกี่ยวโยงกันแล้วสอนกันก็ไม่ลง เขาไม่เชื่อเราเราก็ไม่พอใจที่จะสอนเขา แล้วก็จมไปเลยอันนี้ต่างคนก็ต่างพอใจเอานี่ก็ช่วยเอาจะช่วยเต็มที่ท่านนั้นก็บืนตามกันไปเราก็เห็นแล้วผลประจักษ์แล้วเวลานี้ทองคำอะไรในคลังหลวงเคยมีที่ไหนได้ทองคำตั้ง11 ตันกว่าๆนั่น เวลานี้ก็ได้อีก100 กว่า120 กว่ากิโลแล้วเนี่ย นี่เรียกว่าทองคำประเภทเสื่อมทราบจะไหลเข้าสู่คลังหลวง แล้วที่นี่ก็ดอลลาร์ตั้ง10 ล้านกว่ามอบส่วนเงินสดนี่ทั่วกระจายทั่วประเทศไทยช่วยชาติบ้านเมืองนี่ก็เพราะสายเกี่ยวโยงบุพเพนิวาสชาติปางก่อนเราเคยเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นบริษัทบริวารเป็นเจ้าเป็นนายของกันและกันสายเกี่ยวโยงนี่มาเข้ากันได้ปุ๊บผึงไปด้วยกันเลยนี่พระพี่น้องทั้งหลายถ้าธรรมดาเป็นไปไม่ได้นะ ใครก็เป็นคนเหมือนกันเป็นคนเหมือนกันเอาออกมาที่ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อเขาจะยอมเชื่อไหม เราจะมีความสามารถสั่งสอนคนให้พอเชื่อถือได้ไหมมันไม่ได้นะมันเป็นไปตามนิสัยวาสนาต่างหากนะถ้ามีนิสัยวาสนาแล้วเห็นกันปั๊บเช่นอย่างเรายกตัวอย่าง เมื่อวานนี้เราก็พูดพระพุทธเจ้าเสด็จไปกำลังเสด็จไปก่อนพระกัสสปะ พระกัสสปะ ตามเสด็จมาทีหลังพอไปถึงนั้นเห็นพวกแม่ค้าเขาไปขายของเขามาขายของ หาบสินค้ามาเต็มเอียดเต็มเอียดเนี่ยเบียดทุกคนทุกคนหาบมา เขาเดิน ผ่านพระพุทธเจ้าไปแบบเฉยเลยนะเข้าใจไหมล่ะพระพุทธเจ้าเดินไปนี่เขาก็เดินผ่านพระพุทธเจ้าไปเฉยเลยนั่นเห็นไหมล่ะนี่แหละสายเกี่ยวโยงหรือไม่เกี่ยวโยงฟังเอานะ พอไปถึงที่ใดที่หนึ่งแล้วเอ้านั่งนี่ละอานนท์ว่าเนี่ยเรานั่งที่นี่คอย นี่พวกแม่ค้าทั้งหมดนี่นะเขาเคยเป็นลูกศิษย์พระกัสสปะนั่น มากยิ่งกว่าเป็นลูกศิษย์ของเรานี่เขาไปนี่เขาจะเทลงหมดบรรดาสินแม่ค้าที่หาของมาเต็มกำลังความสามารถเขาจะไปเทลงถวายพระกัสสปะทั้งหมดเพราะนี่เป็นลูกศิษย์ของพระกัสสปะเรานั่งอยู่นี่รอนะสักเดียวพระกัสสปะก็จะพาลูกศิษย์ลูกหานั้นขนของนั้นมาหาเราเราคอยฉันอยู่ที่นี่สบายดีนะ ไม่นานนักสักเดียวพระกัสสปะก็นำมาจริงๆหลั่งไหลมาหมดเลยแม่ค้า มาถวายพระพุทธเจ้าพระกัสสปะฉันด้วยกันเราอยากจะไปแทรกกันไปในวงนั้นด้วยคราวนั้นแต่เลยไม่ได้แทรกไม่มีวาสนาก็ไม่เอาละเข้าใจไหมนี่ละสายเกี่ยวโยงเข้าใจไหมพระพุทธเจ้าเสด็จไปต่อหน้าเขายังไม่สนใจเฉยเลยพอพระกัสสปะมาเท่านั้นลงกันหมดเลยนี่สายวาสนาสายบารมีมันหนักเป็น พูด เชื่อกันได้ทันทีทันทีนิสัยวาสนาเคยลงกันถ้าไม่ลงกันแล้วไม่เชื่อ ที่จะฟังและไม่เชื่อที่จะพูดไม่พอใจที่จะพูดมันจะผ่านกันไปผ่านกันไปนี่คือสายบุญสายกรรมของพวกเราและชาติไทยของเราที่พยุงกันมานี่ก็ไม่พ้นจากสายบุญสายกรรมที่มีพ่อมีแม่มีญาติมีวงมีบริษัทบริวารมีเจ้ามีนายมีลูกน้องและมีครูมีอาจารย์เป็นสายเกี่ยวโยงมามันจะค่อยจึงค่อยพยุงกันอย่างที่เรามาเห็นไหมเนี่ยศาลาหลังนี้ก็ว่าใหญ่โตที่สุดเลยนี่เห็นไหมแต่เวลามีงานทีไรดูที่ศาลาหลังนี้มีความหมายอะไรก็เพราะน้ำใจของพี่น้องทั้งหลายมาสร้างคุณงามความดีร่วมกันกับครูกับอาจารย์เพื่อยกชาติไทยศาสนาไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไทยของเราขึ้นเป็นลำดับนี่เรื่องราวทั้งหลายมันก็ มาทุกแห่งทุกหนทั่วประเทศไทยมาหมดนี่นะเนี่ยไม่ว่าจังหวัดไหนจังหวัดไหนมาหมดมาที่นี่เพราะน้ำใจเนี่ยกรุณาพี่น้องหลายทราบเอาไว้ด้วยสายเกี่ยวโยงกันบุพเพนิวาสชาติปางก่อนเราเคยสร้างบารมีมารวมกัน มันถึงเป็นไปได้อยู่ใกล้อยู่ไกลไม่สำคัญน้ำใจเป็นสำคัญ อยู่ที่ไหนน้ำใจถึงกันถึงกันไปได้หมดเข้าใจเหลือวันนี้เทศเพียงเท่านี้แล้ว มันได้เทศมากต่อมากแล้ว แล้ว